NinNai Channel
ค่ะตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่องที่นินนา Channel
นะคะ ตอนนี้วันนี้เราจะมารีวิวขนมช็อกโกแลตแล้วก็ขนมหมากฝรั่งหรือเปล่าเอ่ยหรือเป็นเอ้ย
มันฝรั่งด้วยมันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่นี่ไม่เต็ม
ไปเรามาดูกันเลยค่ะนี่นะคะของพี่นายแล้วของพี่นิน
พี่นายเอารัวไปแล้วค่ะเพื่อนๆดูนี่
แม่ขอดูหน่อยนี่อันนี้ของพี่นินนะคะอ้าว
อันเพื่อนดูที่นายเอารัวไปแล้วจ้ะ
พี่นายอย่าไปพี่นายอย่าไปค่ะเข้าไปในดีๆ
มันแกะแม่แน่
อ้าวแกะเลย
แกะฟันไหนอ่ะที่นี่ไม่รู้แล้วอ่ะ
มีเทปข้างบนไงคะลูก
มันจะมีเฮดตัวนี้ให้เราแกะเหรอ
ใช่ค่ะนี่แกะเทปมานะคะแล้วพี่นายก็จะเอาของออกมาเลยลูก
มันด้วยมากเนี่ยมันไอติมขวัญกินเลย
ไหน หันอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนๆดูสิคะ ว้าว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 
ฮะ หาม <laughs> มีไหม
มีไม้เป็นไอติมไง
นี่เล่นจะแกะ
เดี๋ยวต้องแกะก่อนลูกต้องแกะก่อนลูก
เอาเพื่อนๆ
เอาแล้วพี่นินจะไปดึงอย่างนั้นทำไม
<laughs>
เขาให้ดึงอันนี้ไม่ใช่ โอ้เพื่อนๆพี่นินทำพังเลย เขาให้ดึงข้างหน้าออก พี่นินก็
นี่
ไหนไหนพี่นายแกะโอ้ยพี่นายแกะเองเก่ง
แกะเป็นว่ะ
พี่นายกินเลยอันนี้ของพี่นินอันนี้แม่แกะให้แล้ว ไหน นี่ของพี่นินจะเป็นลูกกลมๆพี่นินชิมดีว่ามันคืออะไรหมากฝรั่งหรือว่าลูกมันเป็น
อันเพื่อนที่เนให้ชิมหน่อย
อันนี้แม่พี่นินให้แม่ชิม
ไอ้ หมาฟังมันไป
มันเป็นช็อกโกแลต
กินด้วยกันแล้วคือว่าฝรั่งชนะเหมือนกันเลยอร่อยที่สุดในโลก อีกอันนึงไอ้ฝั่งนึง
มาดูพี่นายแกะนะคะ
ไอ้ฝั่งนึงน่าจะเป็นแดง
สีเขียว
ไอ้ฝั่งนึงน่าจะเป็นหมัดฝรั่งแหละ
green สีเขียว
อีกฝั่งนึงน่าจะเป็นหมัดฝรั่ง
ค่ะ บอ
นี่
กินเลย
เอามา
อร่อยนะเนี่ย ค่ะแม่
หมุนดิว
พี่ทำอะไรนะลูก
อันนี้ทำไม้แต่จะตึก
เป็นกางเขน
ใช่ที่นี่เอาไว้ไล่เจ้านายออกไป
เอาเจ้านายไม่ใช่ผี
เอาไว้ไล่เจ้านายออกไปชิวชิว
เอาเจ้านายโดนไล่แล้วกลัวไหม
ไม่ใช่ผีหรอก ที่น้าเดินออกและที่นินตื่นไม้
ครับไหน
อ้าวเพื่อนแกออดเองเลย
โอ้ยพี่นายแกะอ่ะพี่นินกินนะลูกอ่ะ
ออด
ให้กินอ่ะพี่นายกินอ่ะ ให้พี่นายอันหนึ่งนินแบ่งกันชิม
นาย ไม่นายเมื่อกี้ที่นินต้องให้นายชิมไปแล้วนี่เพื่อนเพื่อน
แบ่งกันแบ่งกันมีตั้งคนละห่อ
ไอติม
เอามันวุ่นวายอะไรกันเนี่ยวันนี้ แม่หยิบให้แม่หยิบให้พี่น อ่ะพี่นายเป็นสีแดง พี่นินเป็นสีขาว
อีกครั้ง
อร่อยมากเลยนะ
ของที่นินหายไปหมด
ก็กลม นี่ไงพี่นินกินอันนี้ดิอ่ะพี่นายแกะให้เนี่ยสองอัน เอา
หามห้าม
ใครเอา ใครกิน
คือแล้วเหมือนกันเลย
ใช่ช็อกโกแลตเหมือนกันหมดเลยลูก พี่นายกินอันนี้ก่อนลูกค่อยแกะอันเก่า
ไม่ให้
<laughs> พี่นินหาอะไรอะลูก
ลูกกลมสีส้มตก
ไม่มีก็น้องกินไปแล้วไงสีแดงไงพี่นิน
สีส้มใช่สีแดงนี่จะหาสีแดงนี่
น้องเจอแล้วเอาให้พี่นินนะลูกเอาให้พี่นินกินนะเอานายกิน เอาต่อ นายกินเหรอ
ชิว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 
สรุปตอนแรกอะสีส้มแม่คิดว่ามันเป็นหมากฝรั่งแต่มันกลับกลายเป็นอะไรนะเอาตกอีกแล้ว
ส้ม ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโน อร่อยไหมคะ
ต้นอมนะสีมันถึงจะอ่อน โอ้
เหรอ
ยแต่เพื่อนๆดูนี่
พี่นินทำอะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลยเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวรีวิวเสร็จเราจะต้องเก็บกวาดกันนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวค่อยมาดูพันหน้าใหม่
บ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่นินนะคะอย่าลืมติดตามช่องอ้าว NinNai Channel นายบ๊ายบายครับโอ้นี่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนายปิดคลิปก่อนบ๊ายบา
นี่ นี่ค่ะ
ย